แปลปฏิทินหลวงปู่สวง สามเจ็ด รวยรวยกันแล้ว สวัสดีครับ สมพร Channel ครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะฮะหนูจะนำเรื่องราวของปฏิทินหลวงปู่สวง วัดไผ่พัฒนานะครับอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ มาฝากทุกท่านอีกเช่นเคยนะฮะสำหรับปฏิทินหลวงปู่สวงก็ถือว่าค่อนข้างที่จะแม่นเลยนะฮะให้โชคกันมาแล้วนะครับ ก็หลายงวดนะครับ มีคนได้รับรางวัลมาอย่างมากมายเลยทีเดียวนะฮะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะฮะหนูก็ไม่พลาดที่จะนำเรื่องราวนี้มาบอกนะครับ และมาให้ทุกท่านได้รับชมกันต่อก่อนอื่นเลยนะครับ ผมจะพามาท่องคำบูชาของหลวงปู่สวงเพื่อเปิดเนตรรับทรัพย์กันก่อนเลยนะฮะก่อนอื่นเราท่องนะครับอ่านะโมนะครับอ่านะโมตัสสะนะครับสามจบแล้วจากนั้นเราก็มาท่องนะครับคำอธิษฐาน พุทธังประสิทธิธัมมังประสิทธิสังฆังประสิทธิอริยะองค์สวงสัมปันโนอิติปิโสสาธุขอให้ทุกท่านที่มาเป็นครอบครัวเดียวกันจงมีโชคมีลาภนะครับ มีหน้าที่การงานที่ดีนะครับ และมีความสุขในชีวิตด้วยเธอสาธุสาธุ จากนั้นนะฮะผมจะพามาชมเป็นหน้าปกปฏิทินของหลวงปู่สวงนะครับ จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ จะมีรูปท่านนั่งอยู่ตรงข้างหน้านะครับ เหมือนกับนะครับที่เป็นวัดนะครับเจดีย์อยู่ด้านหลังนะฮะ เอาละครับมาดูส่วนไฮไลท์ที่สำคัญนะครับของงวดที่ผ่านมานะฮะตัวนี้นะฮะก็เป็นของผมแปลเองเลยนะฮะท่านผู้ชมฮะก็คือนะครับนี่นะครับจะมีนะครับในส่วนของ สามเจ็ด นะครับไปอยู่ด้วยนั่นเองนะฮะท่านตัดเล่นนะครับมีโชคก็ถือว่านะครับมีโชคมีลาภกันเลยทีเดียวนะฮะเดี๋ยวผมพามาชมนะครับในงวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับตัวนี้ยังไม่ได้แปลข้ามงวดนะฮะจะแปลตรงงวดกันก่อนนะฮะเดี๋ยวแปลข้ามงวดไปดูในคลิปวิดีโอหน้านะฮะสั่นกระดิ่งไว้รอเลยนะครับจะสังเกตว่านะฮะจะมีเหมือนกับสาม ห้านะครับแล้วก็แปดนะฮะเหมือนจะมีสี่ตัวด้วยกันนะครับผมจะสรุปออกมาให้ดูเป็นดังนี้เลยนะฮะท่านผู้ชมฮะ ก็จะมี สาม สอง ห้า แปด นะฮะแล้วก็ สาม ห้า แปด สาม สาม แปด นะครับ เจ็ด หก แปด นะครับทั้งหมดทั้งมวลนะครับก็เป็นเรื่องราวข่าวสารเล่าสู่กันฟังเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับกดติดตามนะครับแล้วกดไลค์นะครับชูนิ้วโป้งขึ้นนะครับกดแชร์นะครับแชร์ลงกลุ่มแชร์ลงหน้าเฟซนะครับหรือแชร์ไปยังแพลตฟอร์มอื่นนะครับก็ได้นะครับที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดรูปกระดิ่งเลื่อนขึ้นไปคำว่าทั้งหมดนะครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆจากหนูนะครับขอขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้นะฮะเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับสวัสดีครับ